สวัสดีครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ กลับมาที่ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีงานนะครับ แต่ว่ามา standby นะครับมาเช็ครถเช็คลานะครับ เพื่อรอทำงานนะครับ วันนี้ก็วันที่10นะครับที่9ที่10เมื่อวานนะครับ เดินทางวันที่9นะครับ มาถึงก็วันที่10นะครับ เตรียมรถนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่หลังสวนนะครับ เขา ก็จะเหลือรถอยู่ที่นี่7 คันนะครับ ก็ไปที่ จันทบุรีส่วนหนึ่งแล้วก็ นครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ วิ่ง เห็นว่าจะมีมังคุดนะครับ ก็มา standby รอคำสั่งนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายให้เห็นนะครับบรรยากาศนะครับกัน ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็ เริ่มเข้าสู่โหมดของการทำงานนะครับ ก็มีรถจอดนะครับ รอ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ <coughs> รถจอดนานๆนะครับ ก็คือเรื่องของแบตนะครับ แบตเตอรี่ ต้องได้พ่วงนะครับ ไฟหมดเลยนะครับ แต่เมื่อวานก็พ่วงแล้วล่ะติดแล้วนะครับ เช็คแบตนะครับ ดูบรรยากาศเขาหน่อย ที่นี่ก็จะดีหน่อยนะครับ ก็คือ เขาจะมีข้าวสารมาให้นะครับ มีโรงครัวนะครับ เราก็ ทำกับข้าวกินกันเองนะครับ รถอยู่นี่6คันนะครับ เหลืออยู่6คัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับว่า ได้กลับมาทำงานแล้วนะครับ แต่ว่า รอคำสั่ง นะครับ พอมีงานเราถึงจะได้วิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ หลังจากรถนะครับเรามาเราก็ต้องมาเช็คนะครับ <coughs> ตรวจเช็ค <coughs> เช็คระบบไฟนะครับพวกระบบไฟลงไฟเลี้ยวไฟอะไรพวกนี้นะครับ บางทีเราจอดนานนะครับเนาะบางทีมันก็อาจจะทำให้ มีหนูกัดมีอะไรเงี้ยนะครับรถเนื่องจากว่ารถเราจอดประมาณ3 เดือนกว่าแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเช็ครถนะครับ เช็คดูไฟนะครับเปิดดูไฟนะครับ นี่ก็ไฟ เช็คไฟนะครับไฟเลี้ยวไฟ หรี่นะครับ ไฟนะครับ ไฟ ไฟหลังคานะครับ ไฟหลังคาไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ต้อง ดูนะครับแต่ที่แน่ๆคือแบตนะครับแบตต้องพ่วงแล้วนะครับ ไฟหมากนะครับ ก็จะดู ไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับ ติดหมดนะครับ ก็เป็น สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เผื่อเวลาเรา ไปใช้งานนะครับเราก็จะได้พร้อมนะครับ ครับคือแบตนะครับก็คือต้องได้พ่วงแล้วนะครับก็คืออาศัย รถ คันนี้นะครับพ่วง อาศัยฮิโน่ที่จอดข้างๆนะครับพ่วง ส่วนแบตนะครับเครื่องเกียร์นี่คือเรียบร้อยนะครับไม่ติด นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนแบตนะครับเพราะแบตเก่าแล้วนะครับสำหรับเครื่องเจียนนะครับ แล้วก็ ป้ายภาษีนะครับพวกนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ป้ายภาษี ก็คือต้องเอามาติดก็คือเขาทำ มาให้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดป้ายภาษีติดอะไรกันนะครับ ก็ เช็คพวกระบบน้ำน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็คือเช็คนะครับ จอดนานนะครับ บางทีสตาร์ทเครื่องนะครับบ่อยๆก็ น้ำมันกินไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอคำสั่งนะครับรอคำสั่งนะครับ ว่าจะให้ไปวิ่งอะไรนะครับ โอ้เสื้อผ้า ต้องซักผ้าแล้ววันนี้นะครับ ลงก็ยังเงียบๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ หายเห็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหุงข้าว ตกปลากันนะครับ ก็สตาร์ทไว้สักพักหนึ่งนะครับให้แบตมันชาร์จก่อนนะครับ แต่แบตเริ่มไม่ดีแล้วนะครับแบตเริ่มไม่ดีแล้วเพราะว่า สตาร์ทแล้ว ครั้งหนึ่งแล้วนะครับพ่วงแล้วครั้งหนึ่งนะครับยังได้พ่วงอีกนะครับก็แสดงว่าแบต เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าก็ถ้าเราวิ่งนะครับแบต <coughs> มันก็จะ ชาร์จไฟอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก นะครับแต่พอเราได้จอดนานๆนะครับจอด มันก็เลยทำให้แบตเราเสื่อมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ